ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ครูทัศน์มีอาหารเมนูเด็ดนะคะ มาให้ได้ ชมแล้วก็จะชิมนะคะ นี่คือ นี่ค่ะ ถ้าเป็นภาษา ลาวเราก็คือแม่เป้งเนาะนะคะแม่เป้ง ที่อยู่กับรังมดแดงนะคะรังมดแดงที่ไข่ใหญ่ๆนะไข่มดแดงก็เนี่ยคือนี่คือตัวแม่เขาอะค่ะ แล้วก็ ถ้าเป็นภาษาเขมรเรียกอะไรนะคะ คุณสวง
มีอู
แม่อูหรือแม่พลีงเนาะ
มีอู อืม
นะคะ เมื่อเราได้มานะคะนี่ล้วนๆเลยนะคะนี่ ซื้อมาก็ แพงนะ ครึ่งกิโล240 บาท นะคะ ก็มาวิธีที่จะทำให้อร่อยนะคะก็คือ นำมาคั่วนะคะไม่ได้ทำ วิธีให้ดูนะคะแต่จะมาบอกว่าแค่เรา มีเครื่องปรุงมี หั่นตะไคร้นะคะหั่นตะไคร้ แล้วก็ใบมะกรูด นะคะแล้วก็มีอะไรด้วยนี่
ใบเตย
ใบเตยเพื่อความหอมนะคะแล้วแต่นะคะเราจะใส่แค่หั่นตะไคร้ใบมะกรูดก็ได้เพื่อความหอมแล้วก็คั่ว นะคะไฟอ่อนๆกับ เกลือไปนิดหน่อยนะคะนี่นะคะถือว่าเป็นอาหารว่างก็ได้นะคะอาหารว่างหรือใครจะทานกับข้าวก็ได้นะคะนี่ น่าอร่อยไหมคะนี่นะคะ รสชาติก็จะมันๆแล้วก็ผักที่จะกิน กับ คั่วแม่เป้งนี่คือนี่ค่ะยอดกระโดนน้ำนะคะยอดกระโดนน้ำอ่อนๆนะคะเขาจะมีรสฝาดนะคะถ้าแม่เป้งเขาจะมีออกเปรี้ยวนิดๆนะคะออกเปรี้ยวนิดๆทีนี้เราจะเอาความฝาดมาเจอกับความเปรี้ยวเดี๋ยวจะชิมให้ดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะแต่ถ้าชิมกับ แต่แม่เป้งค่ะ ชิมแม่เป้งนะคะ เขาจะมีความมัน แล้วก็จะออกเปรี้ยวนิดๆอร่อยค่ะ เค็มหน่อยๆ เพราะเราแล้วก็จะหอม เจอ กับ ตะไคร้ก็จะหอมกลิ่นตะไคร้หอมกลิ่นใบมะกรูดนะคะ อร่อยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชิม กับยอดกระโดนอ่อนที่มีรสฝาด ขออนุญาตใช้มือนะคะ บ้านนอก นี่ค่ะ อร่อย ความฝาดของ ใบกระโดนไม่มีเลยนะคะ มันจะมัน ความเปรี้ยวก็จะซอฟต์ลงลดลงนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ นี่คือ อาหารพื้นบ้านของคนอีสานนะคะ ได้แม่เป้งมาจะทำอะไรกิน นี่ค่ะ มาคั่ว จะเป็นกับแกล้มหรือเป็นกินของกินเล่นนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ ขออีกหนึ่งคำนะคะ ตอนนี้ยอดกระโดนแก่หมดแล้วได้นิดหน่อยค่ะ อร่อยมาก เปรี้ยวนิดๆ มัน แล้วก็ เค็มหน่อยๆ เจอเครื่องเคียงนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ มาแนะนำเมนูสำหรับคนที่นะคะ ได้แม่เป้งแล้วมันจะทำอะไรกินนะคะ ไม่ใช่ว่าบางทีก็บางคนเอาไปใส่กับแกงขี้เหล็กนะคะ แต่เราเอามาทำคั่วแบบนี้อร่อยมากนะคะ ก็ เสนอเมนูเด็ดนะคะ แล้วก็เป็นอาหารกินเล่น หรือจะทานกับข้าวก็ได้ อร่อยนะคะ ได้โปรตีนจากตัวของ แม่เป้งนะคะ หรือแม่พลีง หรือแม่อูของภาษาเขมรแถวอีสานเรานะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย